สวัสดีครับ รายการพาร์กินสันวาไรตี้วันนี้เราก็เช่นเคยนะครับ ได้นำความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้ป่วยพาร์กินสันมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยศิริ ผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ซึ่งประเด็นวันนี้นะครับที่เราจะพูดถึงกันก็คือปัญหาการเดินติดขัดครับอาจารย์ สำหรับการเดินติดขัดในโรคพาร์กินสันนี่มีลักษณะยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะแล้วก็สิ่งที่เราสังเกตดูก็คือว่ามักจะเป็นตอนที่ระยะเวลาของโรคพาร์กินสันเนี่ยผ่านไปหลายๆปีนะครับช่วงช่วงแรกผู้ป่วยอาจจะบอกว่ายังไม่รู้สึกว่ามีปัญหาปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวช้าก่อนนะครับแต่ตอนช่วงหลังผู้ป่วยเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบเขาก้าวเท้าไม่ค่อยออกบางทีคนไข้เขาเขาอธิบายไม่ได้นะเขามีความรู้สึกว่าหมอมันก้าวเท้ายากจังเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไข้เขามาบอกหมอเองเนี่ยเขาจะใช้ความรู้สึกของเขาอธิบายซึ่งความรู้สึกของบางทีมันแตกต่างคนเขาบอกว่าหมอขามันหนักอะมันยกขาไม่ค่อยขึ้นบางคนบอกว่าขามันเหมือนติดกาวอยู่กับพื้นบางคนบอกว่าขาเหมือนกับมันแม่เหล็กหรือบางคนก็บอกว่ามันเดินไม่ได้เลยมันมันไปไม่ได้ใจมันอยากจะไปแต่ขามันไม่ไปและปัญหาก็คือว่าพอใจอยากจะไปลำตัวข้างหน้าเขาพุ่งใช่ไหมครับขาไม่ไปปัญหาคือผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็คือจะหกล้มเพราะฉะนั้นจริงๆปัญหาตรงนี้สำคัญมากๆเลย
ครับ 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 อืม อืม
ตามสถิติเนี่ยก็พบประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยพาร์กินสันโดยรวมเพราะฉะนั้นเป็นปัญหาที่ที่ที่เราต้องเข้าใจนะครับโดยเฉพาะไม่ใช่ผู้ทำการรักษาเองนะครับผู้ป่วยเองผู้ดูแลนะครับทีมนักกายภาพก็มีส่วนสำคัญมากๆด้วย
อืม ครับ ครับ ครับอาจารย์แล้วปัจจุบันทางการแพทย์เรามีวิธีการที่จะช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วยได้ยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆอาการ เดินติดก้าวเท้าไม่ออกเนี่ยเป็นอาการที่ค่อนข้างซับซ้อนนะเพราะอย่างอย่างหมอเองเวลาประเมินคนไข้ปั๊บสิ่งแรกเราก็คือต้องยืนยันก่อนว่ามันเป็นปัญหาตรงจุดนี้หรือเปล่านะครับด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้ป่วยหรือผู้ดูแลบางทีก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูเลย
ครับ อืมครับ
งั้นเห็นค่อนข้างชัดเลยแต่สิ่งอันนึงที่เราจะถามและเราจะได้ข้อมูลชัดๆก็คือว่าเราถามว่าเอ๊ะเขาเดินติดช่วงไหนนะครับบางทีผู้ป่วยก็บอกว่าเนี่ยเดินติดตอนที่อยู่ในที่แคบๆหรือเดินติดในช่วงรีบหรือเดินติดในช่วงที่กำลังที่จะก้าวเดินหรือบางคนว่าเดินติดตอนกลับตัวหรือบางคนบอกว่าเดินติดตอนกำลังจะนั่งเก้าอี้หรืออะไรเพราะฉะนั้นอาการของการเดินติดก้าวเท้าไม่ออกเนี่ยความสัมพันธ์มันคือมันจะเป็นช่วงๆ
ครับ อืม ครับ
พอพอมันเป็นช่วงๆปั๊บเนี่ยการรักษาค่อนข้างยากเพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นช่วงไหน
อืม อืม
นั่นเองเพราะฉะนั้นแต่ว่าการรักษาโดยหลักจริงๆแล้วก็คือการรักษาด้วยยาเราจะประเมินก่อนว่าการเดินติดก้าวเท้าไม่ออกเนี่ยถึงแม้ว่าเกิดเป็นช่วงๆเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นช่วงที่ยาหมดฤทธิ์หรือเปล่า
ครับอาจารย์ อืม
นะครับหมอจะซักประวัติว่าช่วงนั้นมีอาการสั่นด้วยไหมหรืออะไรต่างๆถ้าช่วงของยาหมดฤทธิ์ <coughs> การปรับยาจะช่วย
ครับ
นะครับหรือการเพิ่มยาพาร์กินสันก็จะช่วยนะครับยาบางชนิดก็จะช่วยเรื่องการเดินติดมากกว่าบางชนิดอันนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดที่เป็นแพทย์เป็นผู้ทำหน้าที่ตัดสินใจ
ครับ
แต่ปัญหาคุณนุกคืออย่างนี้
อืม ครับอาจารย์
ผู้ป่วยบางรายบอกว่าทานยาแล้วยาออกฤทธิ์ดีหมอไม่สั่นไม่เกร็งใช้แขนทำงานได้แต่ว่า <coughs> ขามันไม่ไป
อ๋อ
อันนี้มันมีปัญหาแล้วเพราะว่าเราเรียกว่ามันเป็นอาการเดินติดก้าวเท้าไม่ออกช่วงที่ยาออกฤทธิ์
ครับ
ทีนี้พอเป็นช่วงที่ยาออกฤทธิ์ปั๊บนี่มันบ่งบอกว่าอะไรว่า
อืม
เทคนิคเรื่องยาอย่างเดียวมันไม่พอ
แสดงว่าไม่พอครับ
ไม่พอมันต้องใช้เทคนิคในเรื่องของการฝึกกายภาพบำบัดมากๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องลงรายละเอียดกันตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าอาการเดินติดก้าวเท้าไม่ออกเนี่ยถ้าหมอพูดโดยคนไข้โดยส่วนใหญ่ที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ครึ่งหนึ่งที่มีการเดินติดนะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่จะมีอาการเดินติดทั้งช่วงยาหมดฤทธิ์และช่วงยาออกฤทธิ์
ครับอาจารย์ อืม
คนไข้บางทีเขาแยกไม่ได้ก็บอกว่าเป็นตลอดเลยช่วงไหนก็ตามเลยนะเพราะฉะนั้นเทคนิคพวกนี้ที่เราจะคุยกันมันมีความสำคัญในการที่เขาจะช่วยแก้ไขปัญหาของเขา
อืม